นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 79 บรรลุประลองฝีมือ ยามค่ำคืนณโรงพยาบาล หลังจากที่ภาพไทจีหยินหยางได้เข้ามาวนเวียนในร่างกายของฮวางซางอย่างรวดเร็วแล้ว ร่างกายของฮวางซางที่นั่งบนพื้นก็ได้เกิดเปลวไฟสีฟ้าลุกโชนขึ้นมาอย่างฉับพลันราวกับจุดดวงไฟให้ส่องแสงสว่างยามค่ำคืน แต่วินาทีต่อจากนั้น เปลวไฟสีฟ้าดวงนี้ก็ดูเหมือนกับได้รับการแทรกซึมและกัดกร่อนจากพลังบางอย่างจนเกิดสั่นไหวอย่างรุนแรงขึ้นฉับพลัน หลังจากนั้นแสงสีฟ้าก็กลายเป็นสีดำขาวอย่างช้าๆคล้ายกับภาพไทจีปกคลุมร่างกายของฮวางซางไว้ เวทมนต์แผงฤทธิ์แล้ว เมื่อเห็นพลังเหนือมนุษย์บนร่างกายของฮวางซางไปหลี่หมิงอยู่ที่อยู่บนยอดตึกก็ตื่นตกใจขึ้นมาทันใด สำหรับฮวางซางที่สามารถหลบหลีกกระสุนของตัวเองได้หลายครั้ง อีกทั้งยังต้านทานปืนไรเฟิลของตัวเองได้อีกด้วย สุดท้ายตัวเองก็พ่ายแพ้ต่อการโจมตีซึ่งหน้า พูดได้ว่าไปหลี่หมิงอยู่ยอมรับทั้งกายและใจ จนถึงขั้นเลื่อมใสศรัทธาอย่างหมดใจ แต่เมื่อเห็นภาพในตอนนี้ฮวางซางกลายเป็นสิ่งที่ลึกลับขึ้นในใจของเขามากขึ้นไปอีก ในตอนนั้นเอง ราวกับฮวางซางจะสัมผัสได้ถึงสายตาของไปหลี่หมิงอยู่จึงได้เงยหน้าขึ้นมองอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ทำให้สบสายตาเข้ากับไปหลี่หมิงอยู่พอดิบพอดี สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ หลังจากที่ดวงตาคู่นั้นของฮวางซางลืมขึ้นมา รูม่านตาทั้งซ้ายและขวาของเขาก็ดูเหมือนจะมีแสงสีขาวดำเปล่งประกายอยู่ภายในยังไงอย่างนั้น ไปหลี่หมิงอยู่สัมผัสได้ถึงแรงกระตุ้นจากพลังบางอย่างเข้ามาในดวงตาจนเกิดความรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาเล็กน้อยทำให้เขาต้องเมินหน้าไปทางอื่น ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับมีน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย บันทึกความเป็นความตายหยินหยาง พลังแรกเริ่มในโบราณกาลมีชื่อเสียงสมดังคำล่ำลือจริงๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ฮวางซางที่เพิ่งได้สติกลับมาพร้อมกับฉายแววความตื่นเต้นและความตกตะลึงขึ้นมาในดวงตาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเปรียบเทียบกับวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งที่นำมาใช้เป็นรากฐานแล้วนั้น บันทึกความเป็นความตายหยินหยางที่เป็นยุทธการสังหารแรกเริ่มในโบราณกาลอันนี้นั้น ส่งพลังมากยิ่งกว่าในทุกระดับชั้นได้ หากพูดถึงวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งที่เป็นเสมือนเสื้อที่ถักทอขึ้นมาจากเหล็กเพื่อนำมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของตัวเองจนทำให้ร่างกายมีพลังแห่งการทำลายล้าง เช่นนั้น บันทึกความเป็นความตายหยินหยางก็คือเกราะที่ถูกสร้างขึ้นมาให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเพื่อให้ร่างกายมีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จนสะเทือนฟ้าสะเทือนดิน ในอดีตอาจจะจำเป็นต้องใช้เทคนิคบางอย่าง แต่ในยุคหลังกลับเป็นแขนงวิชาที่ทั้งสมบูรณ์และทั้งซับซ้อนวิชาหนึ่ง ยุทธการจู่โจมวิชานี้สามารถครอบคลุมจักรวาลได้ ไม่เพียงแต่จะมีเทคนิคการเข้าฌานแล้ว อีกทั้งยังมีอิทธิฤทธิ์ในการสังหาร วิชาหลอมโอสถอันลึกลับ แม้แต่วิชาปราบมารก็ยังมี พูดได้ว่า ต่อให้ปิดกั้นการรู้แจ้งอย่างอื่น การบำเพ็ญยุทธการจู่โจมนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการโจมตีและรักษารากฐานให้มั่นคงเหนือโลกได้ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความลึกลับที่ทั้งซับซ้อนและทั้งมหาศาลในบันทึกความเป็นความตายหยินหยางแล้ว สิ่งที่ฮวางซางให้ความสำคัญยิ่งกว่า นั่นก็คืออานุภาพของยุทธการจู่โจมชนิดนี้ ในตอนนี้การบำเพ็ญบันทึกความเป็นความตายหยินหยางในครั้งแรกภายใต้การช่วยเหลือของระบบ วิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งภายในร่างกายของเขาได้รับการฝึกฝนบำเพ็ญจากพลังจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์จนค่อยๆก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงจนมีคุณสมบัติส่วนหนึ่งที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความเป็นความตายหยินหยางได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้ พลังจิตวิญญาณภายในร่างกายของเขาก็ยังไม่ได้เพิ่มขึ้น กลับถูกใช้จนลดลงไปเป็นจำนวนไม่น้อยอีกด้วย แต่ก็เหมือนกับมีช่างเหล็กนำเหล็กที่แกร่งกล้ามาหลอมรวมและทุบตีจนกลายเป็นใบมีดเทพศาสตราจึงทำให้พลังจิตวิญญาณหลังกลายพันธุ์นี้มีความหนาแน่นเข้มข้นและมีอานุภาพที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากเป็นเช่นนี้ เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา ถึงพลังเหนือธรรมชาติยังหลอมรวมกันไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ก็ก่อเกิดผลลัพธ์ที่ดูคล้ายกับวิชาเบิกเนตรจึงไปกระตุ้นไปหลีหมิงอยู่จนดวงตาคู่นั้นเกิดความเจ็บปวดน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย และเนื่องจากพวกเขาทั้งสองคนอยู่ห่างกันมาก อีกทั้งในฐานะที่ไปหลีหมิงอยู่ก็เป็นผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่เก่งกาจคนหนึ่ง ดังนั้นจึงได้รับการกระตุ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากเปลี่ยนเป็นคนธรรมดาแล้วก็ คงถูกพลังของควางซางโจมตีเข้าไปแล้ว ถึงตอนนั้นดวงตาของอีกฝ่ายคงจะถูกทำร้ายจนเสียหายเลยก็ว่าได้ แต่หากควางซางยังใช้เวลาไปกับการบำเพ็ญเพื่อวิชาเบิกเนตรบางอย่างนี้อีกครั้งละก็ อานุภาพของวิชาเบิกเนตรนี้ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นน่ากลัวเกินขีดจำกัดมากยิ่งขึ้น นี่คือความน่ากลัวของบันทึกความเป็นความตายหยินหยางภายใต้การใช้ยุทธการประเภทนี้ทำให้พลังทั้งหมดภายในร่างกายของควางซาง จะถูกแปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความเป็นความตายหยินหยางอย่างช้าๆ ถึงตอนนั้นไม่ว่าเขาจะใช้วิชาลับแบบใดก็ตาม มันก็จะระเบิดพลังที่เหนือกว่าคนอื่นเป็น10 เท่าออกมา จนกระทั่งทำลายฝ่ายตรงข้าม หรือแม้แต่จะต่อสู้ข้ามระดับก็ได้ นี่ก็คือสาเหตุที่บันทึกความเป็นความตายหยินหยางถูกเรียกว่าเป็นยุทธการแรกเริ่มในโบราณกาล หลังจากที่ได้รับรู้ถึงพลังที่เก่งกาจของบันทึกความเป็นความตายหยินหยางแล้ว ในใจของควางซางก็ยิ่งตื่นเต้นและลิงโลดใจมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆหลับตาทั้งสองข้างลงอีกครั้ง แล้วเริ่มเข้าสู่การบำเพ็ญบันทึกความเป็นความตายหยินหยางเพื่อหวังให้พลังเหนือธรรมชาติภายในร่างกายทั้งหมดได้แปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความเป็นความตายหยินหยางโดยเร็วที่สุด ถึงตอนนั้นเขาก็จะสามารถฝึกฝนบำเพ็ญอิทธิฤทธิ์การต่อสู้เกินขีดจำกัดในบันทึกความเป็นความตายหยินหยางได้ รู้สึกว่าพี่ฮวางจะแข็งแกร่งขึ้นอีก เมื่อเห็นดวงตาของฮวางซางที่หลับลงไปและเข้าสู่การบำเพ็ญ ไปหลีมิงอยู่ก็ขยี้ดวงตาที่รู้สึกเจ็บปวดนั้น ก่อนมองไปทางควางซางด้วยความซับซ้อนจากนั้นก็ทอดถอนใจออกมา จริงๆแล้วตัวเองนั้นก็ไม่ได้เป็นคนที่พิเศษที่สุด ถึงจะพยายามเต็มที่ก็เป็นได้แค่ตัวประกอบเท่านั้น เพ่เพ่เพ่ ตัวประกอบก็ตัวประกอบตายก็ตาย ก็แค่คำพูดพล่อยๆของเด็กคนหนึ่งเท่านั้น ยังไงตัวเองก็ต้องมีชีวิตที่ดีต่อไป แต่ถ้าติดตามพี่ฮวางซางไปแล้วก็ น่าจะปลอดภัยขึ้นมาหน่อย เพียงแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้ไปแก้แค้นกับไอ้คนน่ารังเกียจเหล่านั้น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหลายวันมานี้ทำให้ภายในสมองของเด็กผู้ชายที่อายุไม่ถึง20 ปีก็เกิดความคิดสับสนวุ่นวายมากมายนับไม่ถ้วนขึ้นมา แต่ในตอนนี้ มันกลับค่อยๆผ่านพ้นไปอย่างช้าๆ ความสามารถในการฟื้นฟูตัวของผู้มีพลังเหนือมนุษย์นั้นเร็วกว่าคนทั่วไปมาก ดังนั้นเมื่อเวลาตีสี่หลิวซินที่ได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วมาผลัดเปลี่ยนเวรกับควางซาง แต่สำหรับควางซางแล้วการบำเพ็ญคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด ดังนั้นเขาจึงให้หลิวซินเปลี่ยนการเฝ้าระวังกับไปหลี่มิงอยู่บนยอดตึกแทน แล้วให้เด็กชายที่เหนื่อยมาทั้งวันไปพักผ่อน แต่สิ่งที่ถือว่าโชคดีก็คือ บางทีเมื่อตอนที่พี่หลงและคนอื่นๆมาโรงพยาบาล ได้ทำการจัดการซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่มีจำนวนไม่เยอะในละแวกนี้ออกไปจนหมด ดังนั้น ทั้งคืนจึงเข้าสู่ความสงบไม่มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแต่อย่างใด รุ่งเช้าวันที่สองตัวลัวก็ได้ทำการทะลวงขั้นบรรลุเสร็จสิ้น <laughs> การทะลวงสภาวะคอขวดทำให้พลังเหนือมนุษย์เกิดการเปลี่ยนแปลง สำหรับตัวลัวที่ปรารถนาในพลังย่อมเป็นเรื่องที่ทำให้เขามีความสุขและเบิกบานใจมากกว่าการกินอาหารรสเลิศเสียอีก ดังนั้นหลังจากที่ออกมาจากถ้ำเขาก็อดหัวเราะเสียงดังออกมาไม่ได้พร้อมกับเดินไปทางควางซางแล้วพูดขึ้นว่า ความรู้สึกหลังการทะลวงสภาวะคอขวดมันช่างดีมากจริงๆใช่ไหมน้องแมลงสาบ หลังจากที่พลังเหนือมนุษย์ของควางซางบรรลุจนทำให้ศักยภาพเพิ่มขึ้นแล้วตัวลัวก็ไม่ได้เข้าไปตอแยควางซางอีกแต่อย่างใด แต่ตอนนี้เขาเองก็บรรลุขั้นสำเร็จแล้วแถมยังกล้าเรียกน้องแมลงสาบได้อย่างเต็มปากอีกด้วย เห็นได้ชัดว่า เขานั้นมั่นใจในพลังความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างมาก ดังนั้นสันดานเก่าจึงได้กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง ดูเหมือนนายจะพัฒนาไม่น้อยเลยนะ ในขณะที่มองไปอย่างท่าทางตื่นเต้นและมีอารมณ์คึกคักในการเย้าแหย่ของตัวลัวควางซางก็ส่ายหน้าแล้วถามขึ้นว่า เป็นยังไงบ้างล่ะ หลังจากที่พลังเหนือมนุษย์เพิ่มขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง ก็แข็งแกร่งขึ้นนะสิยังจะมาถามอีก ตัวลัวกระตุกยิ้มมุมปากจากนั้นก็มองไปทางควางซางด้วยท่าทางยั่วยุก่อนพูดขึ้นว่า พูดจริงๆนะน้องแมลงสาบ เรามาประลองฝีมือกันดูดีกว่าไหม เพื่อเป็นการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของนายกับฉันว่าพวกเรานั้นจะได้เข้าใจในพลังความแข็งแกร่งของตัวเองได้ดีขึ้น เมื่อพูดถึงตรงนี้แววตาของตัวลั่วก็ฉายแววจริงจังขึ้นมาทันใด ถึงยังไงต่อไปเราก็ต้องรับมือกับอะไรที่ไม่ใช่พวกไก่อ่อนอยู่แล้ว ถ้าไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้อย่างแม่นยำแล้วก็ เราก็อาจจะเจอเรื่องเสี่ยงอันตรายมากมายในระหว่างการต่อสู้ก็เป็นได้ ในใจของตัวลั่วรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าพลังความแข็งแกร่งของพวกเขาในตอนนี้ได้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของพลังเหนือมนุษย์ ไม่ใช่การบำเพ็ญฝึกฝนที่ต้องก้าวขึ้นไปทีละขั้นอีกแล้ว ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาจึงควบคุมพลังที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วค่อนข้างยาก แต่ในฐานะที่มีประสบการณ์การสังหารในสงครามแห่งความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วน ตัวลัวได้รู้จักว่าอะไรที่เรียกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งชัดเจนมากกว่าใครๆถ้าไม่เข้าใจและรู้จักควบคุมศักยภาพร่างกายของตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขาก็คงจะพบกับความผิดพลาดมากมายท่ามกลางสงครามอย่างแน่นอน ซึ่งความผิดพลาดเหล่านี้ หากรับมือกับผู้อ่อนแอ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนัก แต่ถ้าในกรณีที่ต้องรับมือกับศัตรูที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าตัวเองหลายเท่า สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นความผิดพลาดที่สามารถฆ่าชีวิตได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ตัวลั่วอยากจะประลองฝีมือซึ่งกันและกันกับฮวางซางไว้ก่อน ได้สิ แต่เพื่อหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวที่อึกทึกกึกก้องจนก่อให้เกิดความเสียหายต่อโรงพยาบาลและดึงดูดศัตรูผู้แข็งแกร่งเข้ามา ดังนั้นฮวางซางและตัวลั่วจึงออกจากโรงพยาบาลไป เลือกสถานที่ที่ไม่ถือว่าไกลจากโรงพยาบาลมากนัก พวกเขาจึงเลือกศูนย์การค้าที่ห่างไปไม่ไกลเป็นสนามประลองฝีมือของพวกเขา ในเวลาเดียวกันก็ได้พาจูเก๋อโยหลงเพียงคนเดียวมาร่วมรับชมการประลองฝีมือของพวกเขาในครั้งนี้ด้วย เท่ากับว่าหลิวซินและไปหลี่หมิงอยู่ต้องอยู่ทำหน้าที่ดูแลเด็กๆภายในโรงพยาบาลแทน สำหรับว่าทำไมต้องเลือกจูเก๋อโยหลงนั้น ก็เพราะว่าเขามีมนุษยสัมพันธ์ที่พิเศษต่อสัตว์กลายพันธุ์เหล่านี้ เมื่อเป็นแบบนี้ หากพวกเขาโชคดีถึงขีดสุดได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ไม่รู้จักพลังของมัน หรือพบเจอกับสัตว์ใหญ่คิงคองตัวนั้น ถึงตอนนั้น พวกเขาก็ยังใช้ประโยชน์จากพลังของจูเก๋อโยหลงในการเอาชีวิตรอดได้ฮวางซางและพรรคพวกเลือกศูนย์การค้าที่ค่อนข้างใกล้กับเมืองมากที่สุด และเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดเมื่อครั้งยังไม่เกิดหายนะวันสิ้นโลก แล้วก็เป็นเขตพื้นที่ที่มีการระบาดของซอมบี้หายนะวันสิ้นโลกร้ายแรงที่สุด อีกทั้งยังดูเหมือนว่าจะเคยมีกองทัพของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ขนาดใหญ่มาทำลายพื้นที่แห่งนี้ด้วย ดังนั้นการพังทลายลงของที่นี่จึงถือว่าร้ายแรงมาก อย่าพูดถึงร่องรอยของผู้มีชีวิตเลย ซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์สักตัวก็ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เห็น แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวที่อึกกระทึกจนดึงดูดศัตรูที่แข็งแกร่งเข้ามา ฮวางซาง ตัวลัว และจูเก๋อโยหลง จึงค่อยๆเข้าไปยังศูนย์การค้าที่ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และคราบเลือด อยู่ทั่วทุกหัวระแหง คล้ายกับซากปรักหักพังเข้าไปเรื่อยๆ ดีละที่นี่ไม่เลวเลย เมื่อมาถึงห้องโถงใหญ่ที่ราบเรียบและกว้างขวางของศูนย์การค้านั้น ตัวลั่วก็หยุดก้าวเท้าพร้อมกับยิ้มออกมาเล็กน้อย ขอบอกไว้ล่วงหน้า เพื่อการทดสอบขีดจำกัดของศักยภาพ ดังนั้นฉันจะไม่ออมมือ แต่ความสามารถในการฟื้นตัวของน้องแมลงสาบ บาดเจ็บเล็กน้อย ก็คงจะไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม แสดงว่านายมั่นใจในตัวเองมากเลยละสิ ในขณะที่มองไปทางรอยยิ้มที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของตัวลัว ควางซางก็ยิ้มออกมาทันใดเช่นกัน แน่ใจนะว่าจะชนะฉัน แน่นอน การบรรลุในครั้งนี้เห็นชัดว่านำพาความเชื่อมั่นในตัวเองมาสู่ตัวลั่วเป็นอย่างมาก เขากระตุกยิ้มมุมปาก แววตาฉายแววเด็ดเดี่ยว เพราะว่าตอนนี้ฉันแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ พอสิ้นเสียงตัวลัวก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าชักกริดออกมาแล้วพุ่งไปหมายจะสังหารฮวางซางทันที การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้ว